เชิงระบบมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาระบบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พัดเดี๋ยวพี่พัด
ผม ลองเช็คเร็วๆก็คือ วันนี้อาจจะต้องมีส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้านะครับ คนคิดว่าไม่จำเป็นว่าคนเนี่ยเคยใช้อยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ลบ แอปพลิเคชันอันนี้ไปก็ยังใช้ต่อได้ เพราะมันได้ผ่านการยืนยันตัวตนอะไรไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าทางเทคนิคไม่มีปัญหาพร้อมดำเนินการนะครับ
ในส่วนของเรื่องงบประมาณอ่ะ
งบมาแล้วก็มีงบอยู่ถ้างบ68ผมไม่แน่ใจว่าโครงการนี้กว่าจะเริ่มก็ถ้าเริ่ม1 ตุลาใช้งบ69ได้นะครับส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
25,000 ล้าน อันนี้มีแน่นอนนะครับ
15,000
ใช้ได้เลยตรงตามวัตถุประสงค์
ใช่
แต่ถ้าเกิดจะมากกว่านี้ก็สามารถโยกงบในงบของงบกลางก็ปรับรายการกันได้ นะครับก็ไม่
เราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายขนาดประมาณไหนครับ
เดี๋ยวผมต้องรอรายละเอียดให้รัฐบาลบอกก่อนนะครับ แต่เราพูดในเรื่องของเทคนิคว่าระบบพร้อมนะครับ ที่จะดำเนินการเงินงบประมาณมี
อืม
นะครับ ก็พร้อมดำเนินการ
ค่ะคือเป็น
ถ้า
โครงการที่ประชาชนเรียกร้องมากเลยมองว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้น GDP ได้มากน้อยขนาดไหนอะ
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการครับ ว่าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยสักเท่าไหร่ แล้วก็ให้ใช้ เท่าไหร่ต่อวันอะไรก็ต้องดูรายละเอียดก่อนยังเร็วไปที่จะประเมินนะครับ
อืม
แต่ว่า ก็ยืนยันครับว่าพร้อมที่จะดำเนินการ
คนละครึ่งแบบ50-50ยังใช้ยังฟังก์ชันกับเศรษฐกิจนี้หรือว่า60-40หรือว่า70-30ยังไง
อันนี้ขึ้นอยู่
ดีอะค่ะ
รายละเอียด
กับนโยบายรัฐบาลเลยครับทางเทคนิค
แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่งกำลังจะฟื้นกลับมาในยุคของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรการฟื้นโครงการคนละครึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือในการจับจ่ายใช้สอยหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะและนอกจากนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะมาแล้วค่ะแผนตารางการจ่ายเงินรอบ 2 รอบ 3 แล้วก็รอบ 4 เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกลางกระเป๋ารอการโอนเงินติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศได้รับการรายงานความคืบหน้าล่าสุดนะคะตอนนี้ทางรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยเตรียมความพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของโครงการคนละครึ่งเวอร์ชันใหม่ฟื้นกำลังซื้อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็ยกระดับการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะและล่าสุดนะคะก็มีการโพสต์นะคะจากคุณอนุทินชาญวีรกูลจะกระตุ้นเศรษฐกิจแบบปัดฝุ่นโครงการคนละครึ่งเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่านโยบายนี้ช่วยช็อปช่วยซื้อแล้วก็ใช้จ่ายทุกฝ่ายเลยและไม่ต้องอธิบายอะไรยุ่งยากนะคะเพราะว่ามีข้อความโครงการคนละครึ่งคืนชีพอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะคะว่ามีแนวคิดผลักดันโครงการคนละครึ่งจริงซึ่งเคยเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมสูงในรัฐบาลก่อนหน้านี้ซึ่งลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจจับจ่ายการใช้สอยในส่วนของร้านค้าชุมชนอย่างกว้างขวางด้วยค่ะ ซึ่งภายหลังนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ได้รับการอนุมัติโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาอาจจะมีการนำโครงการคนละครึ่งเวอร์ชันใหม่มาใช้ในรัฐบาลนี้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมซึ่งข้อเสนอดังกล่าวในส่วนของเอกชนก็มีการเสนอให้ทางรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลฟื้นฟูโครงการคนละครึ่งกลับมาด้วยเช่นกันนะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมโครงการคนละครึ่งที่เคยดำเนินการมาก่อนหน้านี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนและก็ยังคงในส่วนของการช่วยเหลือภาค SME ทั้งในรูปแบบของการคูณ2แล้วก็ในส่วนของหอการค้าเตรียมที่จะเสนอในการช่วยเหลือและก็กระตุ้นเม็ดเงินในช่วงนี้แล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโครงการคนละครึ่งจะกลับมาหรือไม่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะตรวจสอบสถานะการโอนเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทค่ะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของแผนตารางการจ่ายเงินเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะธกส.แจ้งข่าวแล้วนัดโอนแล้ววันที่10กันยายนวันที่20กันยายนและก็วันที่30กันยายนส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะคะก็จะมีการจ่ายเงินภายในวันที่3และวันที่18ของเดือนค่ะตั้งแต่เดือนกันยายน 2568 เป็นต้นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เลยนะคะมาอัปเดตตารางการจ่ายเงินเกษตรกรชาวนาไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอบเก็บตกมาแล้วค่ะและเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็จะได้รับการโอนเงินด้วยเช่นกันอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศธกส.อัปเดตแผนตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วทั้งเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะเตรียมที่จะนัดโอนอีกครั้ง 2.91 ล้านครัวเรือนค่ะคุณผู้ชมภายในเดือนกันยายนนี้รอบ 2 วันที่ 10 กันยายนรอบ 3 วันที่ 20 กันยายนรอบ 4 วันที่ 30 กันยายนวงเงินงบประมาณกว่า 2.2 หมื่นล้านบาทสถานะใครเปลี่ยนว่าส่งข้อมูลแล้วคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตสถานะในการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.ได้แก่โครงการสนับสนุนนะคะทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะจะมีการจ่ายเงินอีกทั้งหมด3รอบนะคะโดยทางธนาคารธกส.แจ้งข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดในการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง 2.4 ล้านครัวเรือนโดยแบ่งออกเป็นรอบแรกนะคะสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวค่ะอยู่ที่ 8.5 แสนครัวเรือนแต่ว่าโอนเงินไปอยู่ที่ประมาณ 770,000 ครัวเรือนค่ะแต่ทั้งนี้ก็ต้องรอในส่วนของรอบเก็บตกซึ่งจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็จะมีการโอนเงินด้วยเช่นกันงบประมาณในส่วนของการช่วยเหลือนะคะอยู่ที่ 3.7 หมื่นล้านบาทครัวเรือนที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ 4.63 ล้านครัวเรือนซึ่งตอนนี้มีการจ่ายเงินไปแล้ว 1.7 ล้านครัวเรือนแต่ยังคงเหลืออีกประมาณ 2.91 ล้านครัวเรือนรอส่วนการโอนเงินรอบที่ 2 จากทางธนาคารธกส.ได้เลยค่ะเตรียมโอนต่อเนื่องนะคะวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะรอบที่ 3 วันที่ 20 กันยายนรอบที่ 4 วันที่ 30 กันยายนส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกก็จะมีการโอนในรอบเก็บตกนะคะจะโอนภายในวันที่ 3 ถึงวันที่ 18 ของเดือนตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 จากนั้นก็จะโอนเดือนละ 1 ครั้งภายในวันที่ 18 นะคะ จนถึงเดือนกันยายน 2569 สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องดำเนินการก็คือ ทั้งนาปังนาปีค่ะ ปัญหาที่พบข้อจำกัดข้อมูลทะเบียนเกษตรกร แล้วก็การอัปเดตบัญชีเงินฝากต่างๆ ไปดำเนินการให้เรียบร้อย ทั้งนี้นะคะ ทั้งนาปังนาปีเกษตรกรผู้ที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ทั้ง 2 รอบช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท วิธีการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ของกรมส่งเสริมการเกษตร ตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยแล้วก็เมนูในส่วนของการโอนเงินเข้าให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดผ่านมือถือก็ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ ส่วนมาตรการในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวมาจริงจ่ายจริงแน่นอน และอัปเดตตารางแผนการจ่ายเงินรอบที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ รอบที่ 3 ค่ะ วันที่ 20 กันยายน รอบที่ 4 ค่ะ วันที่ 30 กันยายน ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยเขาจะโอนรวดเดียวครั้งเดียวเลยนะคะ ส่วนเหนืออีสานกลางใต้มีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในส่วนของใครที่ยังตกหล่นอีกก็จะมีการโอนทุกๆวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของเดือนนะคะ จนถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ